หนึ่งไส้ครีมมะพร้าวว้
ว้า
โอ้
าว
น่าอร่อยจัง
อยากอร่อยขอบอก
น่าอร่อยจังเลย
อ่า
อย่าเลย
ถ้าใครไม่เรียบร้อยนะจะอดทานเค้กไหนใครอยากทานเค้กยกมือขึ้น
โอ้
ได้ทานทุกคน แต่เด็กๆต้องรับประทานข้าวให้อิ่มก่อนแล้วคุณครูจะแจกเค้กอ่าโอเค
อ๋อ ไม่มีวุ้น โอ้ยมาแล้วเค้กมาแล้ว
ถามว่าพี่ชิมมาด้วยยัง
เย่ เย้เค้กมาแล้ว อ่า พร้อมหรือยังคะ หิวหรือยังคะ อุ้ยเค้กมาแล้วค่ะ
หิวอะไรเอ่ย หิวอะไรเอ่ย
เย้ เค้กเรามาถึงแล้วดีใจจังเลย
ดูพี่สงสัยพี่ชิมมาหมดแล้วมั้ง
อุ้ยอะไรอ่ะ
พี่ชิมมาแล้ว
เด็กๆอยากกินไหมอ่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ชิมแล้ว
เด็กๆอยากกินไหมคะ แต่ว่าเด็กๆต้องทานข้าวก่อนนะคะ
นะ เออเค้กเราเนี่ย
อ่า
ว้าว
ของหนูอยู่โน้นอ่
อืม
แอบแหวงแอบแหวง
า
โอ้
อ่า
โอ้ย
ย
ขอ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 อุ้ยทำไมแหวงนี่แล้วขอภาพมาคุณนวล
อ่ะไปเข้าแถวไปเข้าแถว ไปเข้าแถว
อ่ะคุณนวลคะแอบแอบแอบภาพคุณครูบ้าง
ค่ะ
ให้คุณครู
ครับข้าง โอเค
คุณครูบ้างสิ
หวานจือ
เอาให้สวยนะ
ทรี
อย่าเอาของจริง
เอา
ไม่ว่ามันตามกูไหม
ไม่เอาของจริงก็หน้าเล็กก็สิ โอเค งามแงะกระแจจับว่า
ใครไม่เข้าแถวจะไม่ได้ทานเค้กอ่าอ่าพวกนี้ไปเข้าแถวดีๆออดิวอดเลยนะ
ผู้กันหายแล้วเนี่ยผู้กันหาย เอาดิ
มา อ่ะ หมดแถวตรงอ่ะไปเดินไปล้างมือให้เรียบร้อยนะคะ
ไปเดิน
เด็กๆนะ
เดินไปล้าง.